นี้ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมอยากฝากตรงนี้ ผมพยายามชี้ชัดว่า
สร้างเศรษฐกิจให้พื้นที่จังหวัดระยองเนี่ย ค่อนข้างจะมาก เมื่อมีการลงทุนเยอะๆปัญหา
ที่รับโปรดเกล้าจากองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว เป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติได้ ทุกจังหวัด โดยเฉพาะเจ้าภาพนะครับ แล้วก็
พวกนี้ก็คือไม่ใช่เพราะเทศบาลนครระยองนะครับ อันนี้คือเทศบาลในจังหวัดระยองทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นท่านนายก ท่านปลัดเทศบาลก็ ท่านอยู่ที่นี่อย่างมีความสุขนะครับ ต้องการอำนวยความสะดวกด้านใดก็ได้ขอได้
แล้วเป็นนายกเทศมนตรีตำบลในตลาด ยื่นหนังสือเรียกร้องให้ยกเลิกประกาศฉบับที่ 85 เนื่องจากไม่ยึดโยงกับประชาชน
ก็จะเป็นการศึกษาดูงานนะครับ ทาง เทศบาลนครทาง IRPC นะครับ ซึ่งทางบริษัทก็ยินดีแล้วก็ได้เตรียมรถไว้พรุ่งนี้เช้า ท่านใดที่มีความสนใจนะครับ
ที่รับโปรดเกล้าจากองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว เป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ ด้านปกครอง